ใช้ผ้าอนามัยนานๆแล้วไม่เปลี่ยน เสี่ยงต่อมะเร็งปากมดลูกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับ รู้สู้มะเร็งกับผมหมอหมูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่กดติดตามเพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับ YouTube หมอหมูสู้มะเร็ง แล้วก็เป็นเพื่อนใน Line Official หมอหมูสู้มะเร็งทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook Group ด้วยนะฮะ รู้สู้มะเร็งเต้านม by หมอหมูนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงทุกท่านนะครับที่ยังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือน ในช่วงที่มีประจำเดือนอยู่นี้ก็แน่นอนต้องมีการใช้ผ้าอนามัยนะครับ ก็มีข้อมูลที่เผยแพร่กันในสื่อโซเชียลว่าการใช้ผ้าอนามัยเนี่ย เป็นเวลานานๆแล้วไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คืออาจจะนานจนเกินไปแหละไม่เปลี่ยน อันนี้มีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการใช้ผ้าอนามัย ไม่ได้เป็นสาเหตุ ของการเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ สาเหตุของการเป็นมะเร็งปากมดลูกนั้น เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Human Papilloma Virus เป็นตัวหลักนะครับ ซึ่งเกิดจากการ ผ่านทางเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่อาจจะมี เรื่องคู่นอนหลายๆคนนั้นก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการสูบบุหรี่ที่ทำให้ภูมิต้านทานของท่านลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มีการตรวจสอบยืนยันแล้วว่า สาเหตุเกี่ยวกับเรื่องการใช้ ผ้าอนามัยเป็นเวลานานๆนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับมะเร็งปากมดลูกเลยนะครับ แต่ การที่เราใช้เป็นเวลานานๆนั้น จะทำให้บริเวณนั้นมีความอับชื้น เกิดการระคายเคืองเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเชื้อรา แล้วก็การติดเชื้อบริเวณนั้น รวมทั้งการติดเชื้อที่บริเวณระบบทางเดินปัสสาวะ เนื่องจากว่าบริเวณของ ช่องคลอดนั้นมันอยู่ใกล้กับบริเวณของช่องทางของท่อปัสสาวะด้วยนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีการติดเชื้อเข้ามาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 4-6 ชั่วโมง หรือถ้ามันมี ประจำเดือนออกมามาก อาจจะต้องเปลี่ยนถี่กว่านั้น ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะตัดสินใจเองได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าท่านกลัวว่าใช้นานๆแล้วจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกต้องขอบอกว่า ไม่จริงครับ เป็นข้อมูลเท็จนะฮะ สบายใจได้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับสำหรับการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับมะเร็งนะครับท่านสามารถกดติดตามได้นะครับในเพจหมอหมูสู้มะเร็งนะครับหรือเป็นเพื่อนใน Line Official หมอหมูสู้มะเร็งนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับหรือว่าดู YouTube ในช่องหมอหมูสู้มะเร็งนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอทุกคลิปนะฮะที่เผยแพร่อยู่เนี่ยอยู่ในทั้ง YouTube อยู่ทั้งใน Line Official ท่านก็จะไม่พลาดเลยนะครับเพราะท่านสามารถดูใน Line Official ก็ดูใน Timeline ได้นะครับส่วนใน YouTube ท่านก็กดดูได้อยู่แล้วนะครับผมก็จัดแยกหมวดหมู่ให้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็ ผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะ ชื่นชอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ไปก็ได้บุญนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ